สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามาเก็บกระทกรกป่านะครับคุณผู้ชายห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับกระทกรกป่าของเราทั้งยังเอาไปทำเป็นชาปัจจุบันมีคนเอาไปทำเป็นชาด้วยนะครับช่วยทำให้ร่างกายสดชื่นเปลือกของเขาเป็นยาชูกำลังเดี๋ยวเปลือกของเขาเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับคุณยายกำลังตัดทิ้งนะครับเพราะว่าตรงนี้เขากำลังจะทำเป็นสวนแตงนะครับเรามาทันพอดีแต่มันก็มีเยอะอยู่ครับขึ้นตามข้างทางทั่วไปเป็นผลไม้ป่าเป็นผักชนิดหนึ่งที่ค่อนข้างจะหาง่ายแต่บางพื้นที่ถ้าไม่มีก็ไม่มีเลยนะครับไปดูกันเลยครับ พี่ติ๊กเอาให้ดูหน่อยเลยอันนี้คือลูกของเขานะครับทั้งลูกทั้งยอดของเขามันมีสารไซยาไนด์นะครับที่เป็นอันตรายต่อร่างกายที่เป็นพิษถ้าจะกินให้ทำให้สุกก่อนนะครับทั้งยอดแล้วก็ลูกดิบๆของเขาเนี่ยแต่ถ้าลูกสุกกินได้เลยครับนกก็ชอบกลิ่นของเขาจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเลยครับอันนี้คือดอกของกระทกรกป่านะครับยอดของเขาก็กินเป็นผักได้เวลาจะกินคือต้องกินให้สุกก่อนนะถ้ากินดิบๆลูกดิบๆหรือว่ายอดดิบๆอยู่จะเป็นอันตรายนะครับเขามีสารไซยาไนด์ที่เป็นกรดที่มีพิษนะครับจะเป็นพิษต่อร่างกายแต่ถ้าทำให้สุกแล้วพิษพวกนี้จะหายไปครับสามารถกินได้อันนี้คือลูกที่ยังไม่สุกนะครับถ้าสุกแล้วจะเป็นสีเหลืองแบบนี้แต่คาดว่านกน่าจะเจาะกินไปแล้วครับเปลือกของกระทกรกป่า เอาเป็นยาชูกำลังได้นะครับใช้เปลือกของเขานะครับเป็นยาชูกำลังได้ใบของเขาเราสามารถเอาไปตากแห้งหรือว่าเอาไปคั่วก่อนนะครับเพื่อเป็นการฆ่าฤทธิ์ฆ่าพิษแล้วเราเอามาชงดื่มเป็นชาทำให้ร่างกายสดชื่นร่างกายแข็งแรงเราใช้ใบของเขาไปหั่นได้เลยนะครับหั่นตากแดดแล้วเอามาชงได้หรือว่าถ้าใครไม่มั่นใจก็ให้เอาไปคั่วนะครับเพื่อเป็นการฆ่าพิษก่อนแต่ยังไงเวลาเราเอามาชงน้ำร้อนเวลาเขาโดนน้ำร้อนแล้วไม่เป็นพิษต่อร่างกายครับกินได้ครับแต่ลูกสุกกินได้นะครับนอกจากนี้ทั้งต้นของเขายังเป็นยาบำรุงหัวใจด้วยรากของเขายังใช้แก้ความดันโลหิตสูงได้ด้วยในเวียดนามก็ใช้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมประเทศเวียดนามก็ใช้ใบของเขาใช้เป็นยาระงับประสาทระงับความเครียดความวิตกกังวลโดยใช้ใบแห้งประมาณ สิบถึงสิบห้า กรัมต่อวันมาต้มน้ำกินตัวนี้ช่วยคลายเครียดได้เหมือนกันคนที่ปวดศีรษะให้ใช้ใบนำมาตำพอกแล้วประคบบริเวณที่ปวดศีรษะจะช่วยให้อาการปวดศีรษะทุเลาลงได้ครับวันนี้เราก็มาเก็บกับพี่ติ๊ก เวลาเมล็ดเขาร่วงเขาก็จะเกิดเองตามธรรมชาติทุกปีครับคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างครับวันนี้เราก็พามาเก็บ ต้นกระทกรกป่าของเรานี่แหละครับถ้าเก็บไว้เอาไว้ทำยาก็ได้ครับทั้งใบเขาก็มีค่าเหมือนกันไม่ใช่แค่คนไทยที่กินนะครับที่เวียดนามแพทย์พื้นบ้านเวียดนามเขาก็กินเหมือนกันกินมานานแล้วด้วย ก่อนจากกันวันนี้ฝากไว้เหมือนเดิมครับ สมุนไพรถ้าจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ JinAomsin ขอลาไปก่อนนะครับ กับกระทกรกป่าและสวนแตงที่คุณยายกำลังจะทำนะครับ สวัสดีครับ